ไฮโซนินโพสต์ภาพคู่หวานหวาน อั้มพัชราภา เผยสถานะความสัมพันธ์ชัดแบบเคลียร์เรียกว่าทำเอาแฟนคลับจับตามองค์ความสัมพันธ์อีกครั้งสำหรับนางเอกซุปตาสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ กับไฮโซหนุ่มนินชนินเตรัตนชัยทายาทนักธุรกิจพันล้าน ผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ในอุตสาหกรรม และยังเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยา มีค่ายมวยของตัวเอง โดยก่อนหน้านี้มีภาพสาวอ้ำไปดินเนอร์กับไฮโซนินชนิน ซึ่งถึงแม้จะมีเพื่อนๆไปร่วมโต๊ะอาหารด้วย แต่ภาพคู่ของสาวอ้ำไฮโซนินดูใกล้ชิดหวานกันแบบสุดๆ จนทำให้แฟนๆแอบลุ้นกันยกใหญ่ถึงสถานะหัวใจของทั้งสองคนจะเป็นเช่นไร นอกจากนี้สาวอ้ำได้บินไปพักผ่อนกับเพื่อนๆที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีไฮโซหนุ่มนิน ร่วมทริปนี้อีกด้วยที่สำคัญยังมีภาพตอกย้ำความสนิท เมื่อมีภาพสาวอ้ำขี่คอ สาเหตุมาจากเมื่อระหว่างเดินเที่ยวช็อปกลางเมืองฝรั่งเศส ยิ่งทำให้แฟนคลับฟินมากกว่าเดิม ล่าสุดวันที่ 28 พฤษภาคม 2566 ไฮโซนินได้โพสต์ภาพคู่สาวอ้ำลงไอจีส่วนตัวพร้อมแคปชั่นแบบเคลียร์ถึงสถานะของทั้งสองคนในตอนนี้ว่าเพื่อนกันนะครับ มาเที่ยวเป็นเพื่อนคุณนายอ้ำครับ จากนั้นไม่นานนักร้องหนุ่มแจ็คแบล็กแจ็คได้เข้าคอมเมนต์ว่าแน่ ตามด้วยแฟนๆที่มาคอมเมนต์ไม่ขาดสายเชียร์ให้สิ้นสุดทางเพื่อน อาทิ ก็ลงรูปคู่กันแบบไม่มีคนอื่นไปเลยสิ ทุกความสัมพันธ์เริ่มต้นจากคำว่าเพื่อนค่ะ เพื่อนแต่อนาคตไม่แน่นะคะ เป็นต้น